ก็คือร้านเบอร์เกอร์ของเรานั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะก็ส่วนประกอบเนี่ยนะคะ ก็มีเป็น เบอร์ เป็น ขนมปังเบอร์เกอร์นะคะ กับ เป็นเขาเรียกอะไรนะส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเรามาบอก ให้หมดทุกอันกันเลยนะคะ อันแรกนะคะก็จะมีเป็น กินไปเฉยเลย เดี๋ยวแป๊บนึง หาใหม่ก่อน ก็จะเป็นไก่นั่นเองนะคะ นี่ไก่ไก่ไก่ ถ้าเอามาใส่กับแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ไก่ อ้ำอ้ำอร่อยอร่อย นะคะใครชอบกินเบอร์เกอร์ไก่นะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็น tomato นะคะ หรือว่ามะเขือเทศนั่นเองค่ะ ก็เป็นเบอร์เกอร์มะเขือเทศนะคะสำหรับมังสวิรัตินะคะ นี่อ้ำอ้ำอ้ำ อันต่อไปเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเป็นเนื้อนะคะใครชอบกินเบอร์เกอร์เนื้อคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ สายชอบกินเนื้อนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นชีสนะคะชีสธรรมดานะคะ ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ชีส อร่อยมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะอันสุดท้ายเนี่ยเป็น blue cheese อันนี้นะคะก็จะ พิเศษนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าแบบอันนี้นะคะ ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะคะ นี่เลยก็จะเป็น blue cheese อร่อยมากเลยนะคะ กินให้หมดเลย ร้านเบอร์เกอร์ของเรานะคะ ก็จะมีโซดาด้วยค่ะ ที่ทุกคนเห็นหลังร้านไหม แบบน้ำโซดาเรียงกันเป็นสีๆนะคะ เหมือนกับสีวอลเปเปอร์เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยว มันจะเป็นสีเหลืองกับสีแดงชมพูชมพูนิดนึงใช่ไหม อันนี้ก็เป็นสี น้ำอัดลมนะคะ ก็เป็นสีแดงชมพูเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่สีเหลืองกับชมพูนะคะ คล้ายๆแบบแดงๆนิดนึงนะคะไอ้ตรงที่เป็นสีชมพูนะคะ ก็หาอันที่ใกล้เคียงได้มากที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำละครกันเลยค่ะ